มันนี่อย่างนั้นอยู่ประตู มันคืออะไร ตาเธอมาเห็นที่ยังไว้ประตูเนี่ย มันคือ ตา ตา เอิ้นไอ้ตาไอ้คู่เนี่ย ตาเธอมาเฮ็ดอีหยังไว้ประตูอาหารนี่ มาเฮ็ดอีหยังไว้นี่ มาเร็วๆมาเฮ็ดหยังไว้ของจริงหรือของปลอม เอ้อ นี่
งูกับแก่เรื่อง
ว้ายอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าไหนล่ะ อุ้ยมันเมี
ตากับแก่ดิ
ยม โอ้ยงูว่าแม่นไอ้ตาเอามาเฮ็ดไว้เล่นๆ
เขียวอะไร กินตากับแก่ได้น่ะ
เฮ็ดไหนบัดนี้
ไล่มันตัว
ซอย เฮ้ยอย่าเฝ้า <laughs> ตา
เอาไปไทยใกล้เออ
บ่แม่นสัญญาณ นั่นว่าแม่นไอ้ตาเอามาเฮ็ดอ้ายตายตาย ตาตาตา
คือหากันพอ
โอ้ย
ว่ากำลังเข้าป่ากับเกียอยู่
โอ้ยอย่ากินกันเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย
กับแก่กันไปแล้วงูเขียวสิตายก่อน
ไผสิกินไผเหนียว
จะไฟตายก่อนกันเลยนี่ ถือกับแก่ขาบแล้ว
ฉันว่ามันเธอเอา มาหลอกฉันแหม ช่วยมันค่ะช่วยมันดิ ตายช่วยมันมันนี่มาดีบ่นี่
หนีไปหนีมันเลย
เอ้ย
ลบ
อย่าไปทำแรงเด้อ <laughs> เอ้ยอย่ากินกันอย่ากินกัน ช่วยจิ้งจกเอ้ยช่วยตุ๊กแก ออกลูกออก ไม่ใช่งูกินตุ๊กแกได้น่ะ <laughs> สวยมันตาสวยมัน เออให้มันแยกกันออก เอ้ยเอ้ยอย่าแหลนมาทางนี้
แก่มันยอมไปเหรอ
<laughs> ปล่อยมันโอ้ยไม่ใช่งูกินตุ๊กแก
งูอาจจะกินกับ
แต่ละตา
มันคือว่าถือกันบุสองตัวนี้
ไม่ใช่งูกิน กับแก่กินงูค่ะพี่น้องป้องไป กับแก่สิกินงู ตุ๊กจิ้งจกเอ้ยตุ๊กแกมันคาบงูอยู่
ตัวงูเขียวกินตับกับแก่ดอกเว้ย มันเข้าผิดทางซื่อ
ปล่อยมัน สวยมากเลย
เป็นงานปลากับแก่นี่
ยายน้อง กับแก่กินงู
งูเขียวให้กินตับกับแก่
ตุ๊กแกกินงู โอ้ยจะไปอ้า บอ